ชีวิตอย่าไปคิดหลาย ตายไปก็หอบอิหยังไปนำบ่ได้ดอก ส่ำใดก็ส่ำนั่นล่ะชีวิต มีความสุขซุมื้อนี้มันดีที่สุดแล้ว คนเฮาสิอยู่เทิงโลกได้ดนส่ำใดเดี๋ยวนี้ ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวสร้างให้มีความสุขกับปัจจุบัน บางคนจากไปก่อนยังบ่ทันได้ใช้ชีวิตเลย สุขแน่ทุกข์แน่ตามประสานั่นล่ะ มีความสุขซุมื้อได้ มันดีที่สุดแล้ว อย่าลืมว่ามื้อนี้สำคัญที่สุดในชีวิตเฮา ปัญหาทุกชนิดเกิดขึ้นมาเพื่อมอบบทเรียนให้เฮาเสมอ คำว่าอดทนเป็นของคนที่บ่ท้อแท้สิ้นหวัง คำว่าไปต่อเป็นของคนที่ใจสู้ คำว่าความหวังเป็นกำลังใจให้ยืนอยู่ คำว่าเรียนรู้เป็นของคนที่บ่เคยเบิดความพยายาม ชีวิตคนเฮามันบ่แน่บ่นอน อย่าไปยึดติดกับอิหยังหลายปานนั้น สิ่งใดสุขก็เฮ็ดต่อไป สิ่งใดทุกข์ก็ตัดออกไป จงใช้ชีวิตให้มีความสุข จงพอใจกับสิ่งที่เฮามี พอดีในสิ่งที่เฮาเป็นมันดีที่สุดแล้ว อีกบ่ฮอด 100 ปีก็บ่มีผู้ใดอยู่หม่องนี้แล้ว คนที่เฮาฮักก็บ่อยู่ คนที่ฮักเฮาก็บ่อยู่ คนที่บ่มักเฮาเขาก็บ่อยู่ คนที่เฮาบ่มักเขาก็บ่อยู่ โตเฮาเองก็บ่อยู่ บ่มีความทรงจำอิหยังอยู่ตรงนี้แล้ว เพราะฉะนั้นการมีความสุขในตอนนี้มันดีที่สุดแล้ว มีความสุขกับสิ่งที่ยังอยู่ ใช้ชีวิตให้คุ้มค่ากับการมีชีวิต จื่อไว้เด้อ เฮาแค่พ้อกันชั่วคราวเพื่อจากกันไปตลอดกาลเท่านั้นเอง ในมื้อที่มื้ออื่นมันบ่มีอีกแล้ว มื้อหนึ่งความตายสิมายามซุคนนั่นล่ะ ลองแนมเบิ่งคนรอบข้าง คนที่เฮาฮักแล้วกับคนที่ฮักเฮา เขาเกิดมาอยู่กับเฮาเพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้นล่ะ แต่ในมื้อที่ยังมีชีวิตร่วมกัน มักหลงลืมกัน คิดเข้าข้างเจ้าของว่ามื้ออื่นสิยังเป็นของเฮาเสมอ อย่าฮักกันในมื้อที่สายเกินไป อย่ามีความสุขในมื้อที่สายเกินไป สุขที่แท้จริงคือสุขมื้อนี้ตอนนี้ ความจนหมายความว่ามีทรัพย์สินน้อย แต่บ่ได้หมายความว่าสิมีความทุกข์ไปตลอดเด้ ความรวยหมายความว่ามีทรัพย์สินหลาย แต่บ่ได้หมายความว่าสิมีความสุขเสมอไป ความพอเพียงหมายความว่ามีส่ำที่จำเป็น กะบ่ได้หมายความว่าทุกข์หรือสุข เขาว่ากันว่าขุนนางกินน้ำจากขันทองคำ เทียบกับชาวนากินน้ำจากกะลาบักพร้าว ถ้าว่าพอใจในสิ่งที่มี ก็มีความสุขได้คือกัน ถ้าเป็นจั่งซั้น ก็ใช้เวลาที่เหลืออยู่ให้มีความสุข อยู่กับหมู่ที่ดี ครอบครัว และก็คนที่ฮักเฮา ใช้ชีวิตให้คุ้มค่า หม่องใดมีความสุขให้พาเจ้าของไปอยู่หม่องนั้น นี่ละเขาเอิ้นว่าสุขตามต้นทุน สุขไผสุขมัน สุขส่ำที่ชีวิตเฮาพอสิหาได้เฮ็ดได้ สุขแบบเฮากับสุขแบบเขา สุดท้ายมันคือความสุขส่ำกัน สิรวยล้นฟ้าหรืออยู่เถียงนาฮ้างๆ ถ้ามีความสุขก็คือสุข นี่ละความจริงชีวิตเฮา